กุศลจิต 12 ถามว่าเหตุใด พระอนุรุทธาจารย์จึง ขึ้นต้นแสดงจิตอกุศลก่อนทั้งที่ในมาติกาในสัมมสังคณีขึ้นต้นว่ากุศลธรรมา นะคราวนี้เราลองคิดกันก่อนนะคิดดูว่าเอ๊ะทำไมท่านถึงนั่นขึ้นมานะครับจริงๆแล้วเนี่ยท่านให้เหตุผลว่าสัตว์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นมาต้องมี โลภะชวนะเกิดขึ้นก่อนเรียกว่าภวะนิกันติกะโลภะชวนะ ดังนั้นความโลภนี้เนี่ยทุกๆภพที่เราเกิดขึ้นเนี่ยขณะที่ปฏิสนธิอย่างลงแม้กระทั่งในนรก ก่อนที่เราจะรับรู้ความร้อนแห่งไฟเนี่ยขณะ วิถีแรกๆวิถีแรกเลยเนี่ยที่ปฏิสนธิปุ๊บมีภวังค์เข้ามาขั้น นะ16ขณะทำให้มโนทวารา มโนทวาราวัชนะจิต ขณะแรกเนี่ย มีโลภะชวนะเป็นชวนะขึ้นก่อนนะครับดังนั้นก็คือปัจจัยเหล่านี้เนี่ยเป็นจิตตนิยาม เป็นเพราะว่ามีปัจจัยมีกำลังมาจากอวิชชาและตัณหาในสังสารวัฏที่ หาเบื้องต้นไม่ได้จึงทำให้สัตว์ทุกตน เมื่อได้อัตภาพร่างกายจะมีความยินดีในภพที่ตัวเองเกิด ดีใจว่า เกิดแล้ว รู้ไหมว่าเราดีใจ เกิดแล้ว สัตว์นรกเหมือนกันเกิดแล้วมีโลภะแล้วพอหลังจากนั้นเจอไฟนรกเป็นไงเอ่ย โทสะเกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ยขอให้รู้เลยว่าสัตว์เนี่ย มีโลภะชวนะเกิดขึ้นก่อนนะครับอันนี้จึงทำให้พระอนุรุทธาจารย์เช่นจึงใช้เหตุผลนี้ นะซึ่งเหตุผลนี้ก็คือหมายความว่าเป็นส่วนที่ตั้นเรียบเรียง โดยใช้เหตุผลว่าเอาตัวอกุศลจิตขึ้นก่อนในแผงจิต79แต่สิ่งที่พระองค์แสดงพระบาลีคือกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอภิยากตาธรรมา ให้ กุศลธรรมาขึ้นก่อนเพราะว่า เราต้องการจะออกจากวัฏฏะไหม ก็คือหมายความว่ากุศลเป็นใหญ่เป็นประธาน นะหมายความว่าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ เป็นนัยยะแล้วแต่ว่าเราประสงค์ที่จะเอานัยยะอะไรให้พวกเราเข้าใจก่อนนะดังนั้นจะไม่ขัดแย้งกัน ดังนั้นเราดูในเรื่องของภาพโลภะภาพภวนิกันติกะโลภะชวนะวิถีปฏิสนธิอย่างขึ้นจะมีภวังค์เกิดขึ้น16ขณะ นะ16ขณะคืออันนี้ภวังค์ไหว นะครับภวังคจลนะเดี๋ยวเราไปเรียนแล้วก็ภวังคุปัจเฉทะตัดกระแสภวังค์ขึ้นวิถีจิต ขึ้นวิถีจิตทางใจเนี่ยมโนทวาราวัชนะจิตจะอาวัชนะอารมณ์ ก็คือในส่วนตรงนี้ปุ๊บเนี่ยก็คือเกิดแล้วนะหมายความว่าลักษณะของอารมณ์ที่ได้รับจากมรณาสันนะก็คืออารมณ์จากชาติที่แล้วเนี่ยเป็นอารมณ์ของปฏิสนธินะขณะนั้นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยพอรู้ว่า ได้เกิดแล้วเนี่ยโลภะชวนะ5ขณะนะคือปกติชวนะมีกี่ขณะครับ ถ้ายังไม่ได้เรียน7ขณะ นะแต่5ขณะเนี่ยคือในขณะที่ เป็นขณะแรกแล้วก็ขณะสุดท้ายที่ในมรณาสันนะชวนะก็จะมี5ขณะเหมือนกันเป็นจิตที่อ่อนแต่ว่าเป็นจิตที่ได้อุปนิสัยมากมาจาก ในอดีตนะจึงทำให้ขณะที่เกิดขึ้นก็โลภเลยนะครับ เรามาดู ด้วยเหตุนี้แหละ พระอนุรุทธาจารย์ท่านจึงทรงแสดงโลภะไว้เป็นอันดับแรกแล้วถามว่าทำไมจึงแสดงโทสะต่อมาเพราะว่าโทสะมีเหตุสอง นะครับตัวมีเหตุสองเลยแสดงโทสะออกมาแล้วก็โมหะก็จะมีกี่เหตุเอ่ย หนึ่งเหตุก็คือ โมหะเหตุเพราะว่าโลภะเกิดกับโทสะได้ไหม ได้ไหม โลภะก็เกิดในโลภะมูลจิตโทสะก็เกิดในโทสะมูลจิตดังนั้นโลภะเจตสิกเป็นเหตุโทสะมูลจิตเป็นเหตุ ในโมหะมูลจิตสองจึงมีแค่เหตุเดียวคือ โมหะเหตุนะครับ ดังนั้นก็ ถามอีกว่าเหตุใด จึงเอาเวทนาเจตสิกมาจำแนกให้เป็นประเภทต่างๆกันลองนึกดูนะว่าในโลภะที่เกิดขึ้นเนี่ย การที่เอาเวทนามาจำแนกหรือโทสะหรือโมหะเนี่ย ทำไมไม่เอาผัสสะสัญญาเจตนาและ ในส่วนของอื่นๆมนสิการเนี่ยมาจำแนกจิต นะท่านก็ตอบว่าที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าผัสสะสัญญาเจตนาเป็นต้นเนี่ยไม่ก็คือประกอบกับจิตทุกดวงจึงทำให้ไม่สามารถแยกแยะประเภทของจิตได้ นะครับดังนั้นหมายความว่าถ้าเอาเวทนาเนี่ย คือเวทนาเนี่ยจะคือไม่ประกอบกับจิตทุกดวงในเวทนา5ก็คือหมายความว่าจิตบางดวงเกิดพร้อมด้วยโสมนัสจิตบางดวงเกิดด้วยโทมนัสบางดวงเกิดอุเบกขาจึงเอาเวทนานั่นแหละมาจำแนก ให้จิตนั้นมีความหลากหลายขึ้นเป็นโสมนัสสสหคตังโทมนัสสสหคตังสุขะสหคตังทุกขะสหคตังแล้วก็อุเบกขาสหคตัง พอจะเข้าใจกันไหมเอ่ยก็คือที่เอาเวทนาเข้ามาแบ่งเพราะว่าเวทนาเนี่ยไม่ได้เกิด ถึงเกิดกับจิตทุกดวงแต่เวทนาเขามี5ถ้าว่าโดยลักษณะของ ตัวอินทรีย์เนี่ยก็คือหมายความว่า โสมนัสโทมนัสสุขทุกข์และอุเบกขาจึงทำให้โสมนัสโทมนัส สุขทุกข์อุเบกขาเหล่านี้เนี่ยไม่เกิดกับ จิตพร้อมกัน จึงทำให้ แยกสามารถแยกประเภทของจิตเนี่ยออกได้หลายประเภท เป็นโลภะนะครับโสมนัสก็มีอุเบกขาก็มีส่วนโทสะมีเวทนาเท่าไหร่เมื่อกี้ที่เราดู โทมนัสเวทนาอย่างเดียวนึกออกไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีส่วนอสังขาริกและสสังขาริกคือปุพพประโยคะคือความเพียรก่อนๆชื่อว่าสังขารเพราะอาจว่าตกแต่งจิตหรือจัดแจงตกแต่งวิเศษกล่าวคือภาวะกล้าแข็ง สังขารมีแก่จิตบางดวงทำให้ไหว จิตถูกกระตุ้นชักชวนให้เกิดขึ้นนะครับดังนั้นหมายความว่าก่อนที่ ลักษณะของ กุศลที่จะเกิดขึ้นก็ตามหรืออกุศลที่เกิดขึ้นก็ตาม ถ้าเผื่อว่ามีต้องชักชวนเกิดขึ้นเนี่ยต้องอาศัยประโยคะก่อนๆเรียกว่าปุพพประโยคะของตัวเองก็ตามของคนอื่นก็ตาม คำว่าปุพพประโยคะก็คือกระตุ้น คือความพยายามของเราหรือพยายามของคนอื่นที่กระตุ้นให้เราจะทำจะให้มีโลภะหรือกระตุ้นให้เกิดทานกุศลศีลกุศลสำหรับจิตที่ยังไม่มีกำลังจึงต้องมีการกระตุ้นชักชวนนะครับ ดังนั้นจิตดวงใดมีสังขารเพราะเหตุนั้นจิตดวงนั้นชื่อสสังขาร สังขารนั่นเองเป็นสสังขาริก จิตดวงใดไม่มีสังขารเพราะเหตุนั้นจิตดวงนั้นชื่อว่าอสังขาร อสังขารนั่นเองเป็นอสังขาริกนะครับ สังขารเกิดขึ้นโดยคนอื่นชักชวนมีสองทวารนั่นคือกายทวารและวจีทวารทำไมไม่มีมโนทวาร มีไม่ได้เพราะว่าไม่มีใครมีเจโตมากระตุ้นเรานะดังนั้นหมายความว่าเราถูกกระตุ้นจากคนอื่นด้วยกายกรรมและวจีกรรม ส่วนตัวเอง นะชักชวนตัวเองได้สามทวารคือกายทวารวจีทวารและ มโนทวารนะนั้นเราในการละอกุศลเนี่ยละได้กี่แบบ ถ้าเราจะละอกุศลละได้กี่แบบ มาในพระสูตร จริงๆในอภิธรรมก็มีถ้าเราเรียนขั้นสูงเนี่ยการละอกุศลละได้สามแบบละแบบไหนบ้าง หนึ่งละแบบ เป็นขณะเรียกว่าตทังคะปหาน ด้วยศีล นะครับแล้วก็ส่วนละอีกแบบหนึ่งเรียกว่าวิกขัมภนะ ปหานละด้วย การข่มเอาไว้คือสมาธิแล้วก็ละด้วย สมุเฉทปหานละโดยเด็ดขาดด้วย มรรคจิตละด้วยปหานดังนั้นก็คือก็ให้เรารู้ไว้ก่อนเดี๋ยวเราเรียนขึ้นสูงๆแล้วเราก็จะตอบได้นะครับ